โกลาหลเลื่อนปลอม
ยอดเลย
เมืองสิ่งประดิษฐ์เริ่มเย็นลงทุกครั้งเลยแฮะ
เฮ้ทุกคนดูตรงโน้นสิ
และมีเครื่องหมายการค้าของเราด้วย
ตามบทเลยโห ดูนั่น นั่นโพโรโร โพโรโรเอ็ดดี้อะไรทำให้มาเมืองสิ่งประดิษฐ์ได้
คือ จริงๆแล้วเรามาพบคุณกรรมการฮิปโปครับ
อ๋อเยี่ยมไปเลยนะสุดยอดเลื่อนของคุณดังมากในตอนนี้ความลับของคุณคืออะไร
สุดยอดเลื่อนของเราได้รับความนิยมเพราะว่า
ได้รับความนิยมเพราะว่า สุดยอดเลื่อนมีความปลอดภัยสูงแข็งแรงและผลิตมาอย่างดี
สวัสดีครับกรรมการฮิปโป
ดีใจที่ได้เจอพวกเธอโอ้โหพวกเธอดังมากจริงๆนะเหมือนทุกคนที่นี่จะเป็นเจ้าของสุดยอดเลื่อนเลย ข่าวด่วนครับเกิดอุบัติเหตุเลื่อนครั้งใหญ่ในเมืองสิ่งประดิษฐ์
เกิดอุบัติเหตุเลื่อนเหรอ เฮ้นั่น สุดยอดเลื่อนนี่นะ
ว่าอะไรนะ
สุดยอดเลื่อนของพวกเราเหรอ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากโพรองโพรองสุดยอดเลื่อนและทำให้เกิดการสั่นสะเทือนไปทั่วเมือง
ไม่อยากเชื่อว่าสุดยอดเลื่อนจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
เราควรไปจุดเกิดเหตุและตรวจสอบเรื่องนี้ ทำไงดี แย่แล้ว
คุณพระช่วยเลื่อนพังยับเยินไม่มีชิ้นดีเลย
โห
อันนี้ไม่ใช่สุดยอดเลื่อนพวกนายผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ย
น่าไม่อาย พวกนายผลิตอะไรขึ้นมาเนี่ย
ฉันจะไม่ใช้สุดยอดเลื่อนอีกต่อไปแล้ว
พวกเราขอโทษ
แปลกมากมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะเฮ้ย
ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นไม่ใช่สุดยอดเลื่อนของเรา
อะไรนะ
ขอโทษนะแต่ช่วยแสดงใบรับรองสินค้าสุดยอดเลื่อนของเราหน่อยได้มะ
นี่ไงดูซะสิ
ฮะนั่นมันเป็นของปลอม
นึกแล้วเชียวหมีสีน้ำตาลทำอีกแล้วหมีสีน้ำตาลมีชื่อเสียงด้านการลอกเลียนแบบสินค้าที่ได้รับความนิยม เขากำลังลอกเลียนแบบสุดยอดเลื่อนแบบด้อยคุณภาพแน่
เขาทำให้พวกเราดูแย่ เราจะต้องหยุดเขาเดี๋ยวนี้เลย
เห็นด้วยไปหาหมีน้ำตาลกัน ครั้งคราง
ฉันจะไปด้วยฉันรู้ว่าร้านของเขาอยู่ไหน
<laughs> ฉันฉลาดที่สุดในโลก ฉันจะสร้างเลื่อนเพิ่มขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้นไปอีก และรวยมากยิ่งขึ้น ฉันจะได้เป็นเจ้าแห่งสุดยอดเลื่อน <laughs> อ๋อ
ไม่มีทางที่เราจัดการได้ เรารู้ว่าคุณกำลังสร้างสุดยอดเลื่อนปลอม
เพราะคุณทำสินค้าเลียนแบบราคาถูกเพื่อนของเราหลายคนเลยต้องเจ็บตัว
เอ๊ะ เอ๊ะฉันไม่รู้ว่าพวกเธอพูดถึงเรื่องอะไร
หยุดลอกเลียนแบบสุดยอดเลื่อนของพวกเราซะ
เอ๊ะฉันไม่ใช่คนลอกเลียนแบบ โอ้ฉันสร้างเลื่อนด้วยตัวฉันเอง
แต่มันเหมือนของพวกเรามากเลย
โอ้โหมันก็แค่เรื่องบังเอิญอ่ะ
เอ๊ะสีก็เหมือนกันด้วย
โอ้นั่นเพราะสีแดงเป็นสีที่ฉันชอบ
งั้นแล้วไฟหน้ารถล่ะ คุณก็เลียนแบบเหมือนกันใช่ไหม
อุ้ย ดูสิ ไฟหน้ารถต่างกันนิดหน่อย
ทุกอย่างที่นายพูดเป็นเรื่องโกหกและเป็นการแก้ตัวทั้งนั้นเลยละ
<laughs>
เลื่อนนี้ถูกลอกเลียนแบบโดยตรงทั้งรูปแบบสีขนาดและวัสดุถูกขโมยมาจากสุดยอดเลื่อนของโพโรโระ
ผมไม่ได้ขโมยอะไรจากพวกเขา
ไม่นายผิดนายขโมยจริงนายขโมยเวลาและความพยายามที่โพโรโระและเพื่อนๆใช้ไปเพื่อประดิษฐ์สุดยอดเลื่อนและนายยังขโมยความไว้ใจและความปลอดภัยของเพื่อนที่ขับเลื่อนของคุณ
เออโอ้โหอุ้ย ฮึบ เฮ้ฮึบ
อ๋อ
อ๋อดูสิบางอย่างผิดพลาด
โอ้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  โอ้ นี่มันแย่มากเลยไม่อยากเชื่อว่าเลือดปลอมที่ฉันสร้างจะเป็นหายนะของฉัน
ขอโทษนะคะ คุณเป็นอะไรไหมคะ
ฉันขอโทษนะเพราะเลือดของพวกเธอมันเท่มากและฉันก็อิจฉาแบรนด์ของพวกเธอมากด้วยฉันแค่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนพวกเธอ ฉันอยากให้ทุกคนชอบและชื่นชมฉัน ฉันจึงทำสิ่งเลวร้ายฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกฉันจะขอโทษและช่วยเพื่อนๆที่บาดเจ็บจากเลือดปลอมของฉันยังไงดี
งั้น ผมแนะนำให้ไปหาเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บขอโทษและช่วยเหลือพวกเขาให้อาการดีขึ้นนะครับ
โอ้ตกลง
<laughs>
<laughs> โอ้ต้องการนี่ไหมโอ้นี่โอ้โอ้ได้โอ้โอ้นี่
ขอโทษครับ
จะไปเดี๋ยวนี้โอ้โห
ทางนี้ทางนี้
โอ้
หนูหิวน้ำหนูอยากดื่มน้ำ
โอ้ได้แล้วจ้า
ผมจะไปเข้าห้องน้ำโอ้ ช่วยผมหน่อยตอนนี้
โอ้จะพาไปห้องน้ำเดี๋ยวนี้ฉันจะดูแลทุกอย่างเอง
ดูเหมือนว่าเขาจะทำงานหนักมาก
ใช่เขาคงรู้สึกเสียใจมากแน่ๆ
ฉันว่าเขาคงได้บทเรียนแล้วล่ะ
ได้เลยได้ ต้องการอะไรไหม
สุดยอดเลือดของจริงที่สร้างโดยโพโรโระและผองเพื่อนได้รับการประกาศว่ามีความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพเมื่อซื้อสินค้าคุณต้องตรวจสอบเสมอว่าเป็นของจริงหรือของเลียนแบบราคาถูกและนี่คือข่าวจากเมืองสิ่งประดิษฐ์